2 1เอาไปแล้วไปแล้วทุกคนไปแล้ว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  <laughs> เฮ้ยทุกคนมันจะได้จริงเหรอทำไมมันดูแบบไม่เหมือนในคลิปเลย
จากคลิปที่แล้วนะครับ เรามาลองเล่นนะครับ สรุปว่ายังไงครับ
เฟลวันนี้นะครับเราจะมาแก้มืออีกทีหนึ่ง
เออ
ครั้งก่อนเนี่ยเราเล่นบูมเมอแรงเราปาใช่ไหมเอ้ยมันไม่กลับมาว่ะพอไปค้นหาสาเหตุอยู่แล้วนะครับปรากฏว่าเป็นเพราะเรานั่นเองที่เล่นไม่เป็น
เราเล่น เล่นผิด
เล่นผิดวิธีวันนี้เรากลับมาใหม่พร้อมทักษะผมจะมาสอนวิธีการขว้างบูมเมอแรงยังไงให้มันกลับมาใหม่
เออ
ส่วนจานร่อนเนี่ยผมว่าที่มันไม่กลับมาเพราะอยู่ที่องศาการขว้างแล้วก็ลมที่มันปาเข้ามาแต่ว่าหลักๆคือบูมเมอแรงนะครับเราจะมาแก้มือบูมเมอแรงเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมล่ะว่าอ้าวฟิซัสไปไหนนะครับ
อ่า อ่า
เนื่องด้วยตอนนี้ฟิซัสกำลังเตรียมตัวไปประเทศอียิปต์อยู่ก็เป็นกรรมของเราสองคนนะที่ต้องออกกล้องแทนเขา
อ่า ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ
ดูต่อให้จบนะจากการที่ได้ไปศึกษาค้นคว้ามานะครับวิธีการขว้างบูมเมอแรงเริ่มจากขั้นตอนที่1เลยการจับบูมเมอแรงนะครับ วิธีการจับเนี่ยเราต้องนำ ฝั่งนูนอยู่ข้างในแล้วก็จับคล้ายกับการจับปากกาเลยนะครับต่อมาถ้ายืนนำปลายเท้าที่ ไม่ได้ขว้างเนี่ยอยู่ข้างหน้า นะ
เหมือนเตะบอลเหรอ
เหมือนเตะบอลเลยใช่
อ่า
เราเล็งด้วยปลายเท้าที่ไม่ถนัดแล้วก็ใช้ แรงแขน สุดที่ปลายมือเนี่ยเหวี่ยงเข้าไปนี่คือขั้นตอนในการปาส่วนวิธีการเล็งนะครับเราดูก่อนว่าลมอยู่ไหน สมมุติว่า ลมอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย เราต้องปาแบบ90องศาก็คือฝั่งนี้ ถ้าลมอยู่ข้างหน้า เราก็ต้องเล็งประมาณนี้ แล้วถ้าลมอยู่ข้างหลังล่ะ ลมอยู่นี่เราต้องเล็งฝั่งไหนครับทุกคน ก็คือต้องเล็งฝั่งนี้นี่เองโอเคเข้าใจไหม อ่ะทีนี้นะครับ
อ่า
เราจะมาลองปาบูมเมอแรงกันนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าลมมันนิ่งจังเลยนะ
เออ
ดูจากธงสิครับธงไม่ค่อยขยับมีธงอยู่2ธงแต่ขยับอยู่ธงเดียวคืออะไร
<laughs>
<laughs> โอเคทีนี้นะครับลมอยู่ฝั่งนี้ นะ ผมจะเล็งฝั่งนี้นะครับ
อ่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกือบได้เกือบได้
เกือบลงน้ำนะ
เอาใหม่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 
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ผมว่าปัญหาอยู่ที่ลมลมไม่มีเลย ผมจะเล็งฝั่งนี้นะ
เฮ้ย เฮ้ย
มันไม่ได้ผล 100% นะครับแต่ว่าผมว่ามันได้สัก 85% นะ ทีนี้อ่ะลองให้คนอื่นปาดู
อ่ะอ่ะ
ใช้วิธีเดียวกันเลยกับที่สอน
ยังไงนะจับแบบปากกาใช่ป่ะ
จะแบบถือปากกา
โอเค เอาข้างที่ไม่ถนัด ใช่ป่ะ
ใช่
ปึ๊บ
สอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย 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 ได้อยู่
เกือบได้เกือบได้เอามาเอามาเอามาเมื่อกี้อาจจะแบบ ยังไม่ชินเนาะเอามาเอามาเอามา
ครั้งแรก
อ่ะ ปึ๊บ เฮ้ย
ไอ้เหี้ย300 บาท โอเค ไม่เป็นไรก็คลิปนะบูมแมรงนะครับไว้อะไรบูมแมรง เดี๋ยวเราก็จะทำคลิป ไว้อะไรบูมแมรงนะครับที่อยู่กับเรามาประมาณ
3 นาที
3 นาทีนะให้เราได้มีความสุข โอเคไม่เป็นไร ชีวิตเราต้อง move on นะครับเดี๋ยวเราต่อด้วยคอนเทนต์ ขว้างจานร่อนยังไงให้มันกลับมาเฮ้ย เกือบไว้อะไรจานบินอีกอันนะ เช็คลมก่อนนะครับโดยการโยนจานร่อนขึ้นไป ถ้ามันเปลี่ยนทิศทางแสดงว่ามีลมนะ โอเคไม่เปลี่ยนแสดงว่าไม่มีลม
วันนี้ดูแล้วลมไม่ค่อยมีเลยครับทุกคนน่าจะต้องเล่นยังไงนะเล่นแบบ2คนอะ เล่นโยนไปมาคลิปที่แล้วอะมันมีลมไงก็เลยแบบยึดปลาแล้วก็แบบมันกลับมาได้อะ เพราะว่ามันมีลมแต่วันนี้ลมไม่
ลมไม่มา โอเคเดี๋ยวเราจะเล่นปลาส่งไปมานะครับ
โอ้ย
ได้ เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ย
พอลมมาเนี่ยรู้สึกว่าเล่นสนุกขึ้นนะ โอ้ ลองปิ๊กปิ๊ก
เออ
โอ้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็ได้ลองขว้างบูมเมอแรงดูนะปรากฏว่าเป็นไงก็ได้เกือบได้อยู่
ก็ เกือบ
นะครับ มันก็ขว้างมาปุ๊บมันก็เกือบกลับมาหาเราอาจจะเป็นเพราะว่าสาเหตุหลักคือลม
เออ ลมก็มีส่วนนะครับ
มีส่วนมากๆเลย ลมน่ะมันนิ่งมากวันนี้แล้วก็เราเล่นได้แป๊บเดียวนะครับเกือบจะเกิดอยู่แล้วเดิน
แล้วโดนทะเลคุมกำเนิดครับ
เสียหายไป300 บาทนะครับบูมเมอแรงของ Fizart
เออ
นะในส่วนของจานร่อนนะครับก็เหมือนเดิมทำได้แค่ส่งไปมานะครับเราจะมา
ใช่
ปาแล้วก็
กลับมาไม่ได้
กลับมาไม่ได้เพราะว่าลม
ไม่มี
ไม่มีลมโอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็ได้ทดลองบูมเมอแรงแล้วก็จานร่อนให้ดูกันแล้วเราก็ได้แก้มือตามที่เพื่อนๆได้คอมเมนต์แล้วถ้าใครชอบคลิปนะครับก็กดไลค์กดแชร์
ใช่ครับ
คอมเมนต์อะไรมาได้เลยนะครับเราจะอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลย
คอมเมนต์เลยคอมเมนต์เลย
สำหรับวันนี้ครับบ๊ายบาย โทษทีปิ๊กพี่จะให้โดนกล้องปิ๊กขอโทษปิ๊ก